สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดู รถเข้าใหม่นะครับ สาย Yamaha Speed นะครับ คันนี้ราคาหลักพันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คันใครที่ไม่ทัน คันก่อนหน้านะครับ คันสีขาวแดงนะครับ คันนั้น 9,900 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ราคาเท่ากันเลย สภาพก็พอๆกันเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นสีเหลืองดำ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Speed นะครับ 6 เกียร์นะครับ ค่าย Yamaha เป็นล้อแม็กนะครับ หรือว่าเรียก Speed MX นะครับ อาจจะเป็นตัวล้อแม็กเลย คันนี้เป็นสีเหลืองดำ เอกสารมีเล่มแล้วก็ชุดโอนลอยครบนะครับ ภาษีขาดเกิน นะครับ เจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ น่าจะออกมาแล้วก็ ใช้นิดหน่อยแล้วก็จอดยาวเลย นี่ก็ได้มาจากพี่เจ้าของคนเก่าแหละครับ ที่แกขายคันสีขาวแดงมาให้ งานสีก็เหมือนเก็บมาแล้วนะฮะ เหมือนกับคันแดงเลยนะครับ ชุดสีนี่ก็พอสวยพองามนะฮะ พวกสีต่างๆก็เหมือนนี่ฮะ เหมือนสาดสีมา ครับ พอสวยพองามพอใช้ได้ นะครับ อาจจะไม่ได้สวยว้าวอะไร นี่นะฮะ ประมาณนี้ ชุดสีถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ล้อแม็ก นะจะประมาณนี้นะครับ งานสี ครับ ระบบต่างๆใช้ได้หมดเลย ระบบเบรก ระบบโช้คอะไรงี้ดีนะครับ สภาพก็เดิมๆครับ แบตเตอรี่เสื่อมนะ พวกไฟต่างๆ น้ำมันอะไรใช้ได้หมดเลย กุญแจดอกเดียวก็คันเปิดเบาะได้ เนี่ยสีก็จะเงาประมาณนี้ ครับ ล้อแม็กดิดหน้าดิดหลัง ฟังเสียง อันนี้คือสตาร์ทเครื่องติดแล้วนะ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ เหมือนไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเลย <laughs> เครื่องเงียบมาก นะครับ ไฟเกียร์ว่างเจอ2ที ไฟเลี้ยว เปิดไฟนะครับ ไฟสูงติดหมดครับ ระบบไฟนี่ครบเลย พวกไฟเกียร์อะไรเงี้ยก็ติดนะครับ ผมไปลอง test ดูนะครับ รถก็วิ่งดีครับ ขับสนุกครับ ใครที่หาไปใช้งาน หรืออยากได้รุ่นนี้นะครับ ลองดู เบิ้ลนิดนึง เครื่องนิ่มมากเลย นะครับ ราคาหลักพันครับ 9,900 บาทนะครับ เอกสารก็มีเล่มแล้วก็ชุดโอนลอยครบเลย ใครไม่ทันคันขาวแดงนะครับ คันนี้ ต้องไวนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมารับเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในตัวเมือง ลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้ ท่านไหนไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย นะครับ 9,900 บาทนะครับ Yamaha Speed ตัวท็อปล้อแม็กครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ